คดีที่แพร่ต้องย้อนกลับไปตอนเจอร่างคนตายก่อน ที่สภ.หนองม่วงไข่คนตายก็คือคุณโชคชนะ ไปเจอศพโดนทิ้งแล้วเอากระสอบคลุมหัวยังจำคดีนี้ได้ไหมฮะเพราะตอนแรกเราก็งงกับญาติคนตายก็งงบอกเอ๊ะมันเหมือนกับว่า คนตายเนี่ยโดนเอากระสอบคลุมขอดูตอนเจอศพนี่ฮะแล้วมันก็อยู่ตรงบริเวณในป่าอีกเหมือนกันตรงนี้ก็คือบ้านต้นหนุนนะฮะอยู่ที่อำเภอ2จังหวัดแพร่ คุณผู้ชมครับจำคดีนี้ได้ไหมคดีนี้เนี่ยมันจะมีภาพหนึ่งเราเจาะคดีนี้ปรากฏว่าตำรวจบุกไปค้นบ้านญาติ
ครับ
แล้วที่บ้านญาติอ่ะทีมงานมีภาพใช่ไหมค้นบ้านญาติไปเจอกระสอบแล้วเราก็เอามาแหย่ปากญาติตอนนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ถามบอกพี่ทะเลาะกับเขาป่ะแล้วกระสอบที่เจอที่บ้านพี่มันไปเกี่ยวไงกับกระสอบเพราะคนตายเนี่ยกระสอบคลุมหัวเนี่ยฮะวันค้นบ้านญาติเนี่ยนะฮะแล้วไปเจอกระสอบเขาไม่คุยไม่คุยไม่คุยแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีออกไปเลย คุณผู้ชมครับ คนนี้แหละฮะฆาตกร ล่าสุดตำรวจจับแล้วนะฮะ แล้วคนที่อารมณ์เสียใส่เราก็คือคนร้ายวันที่ตำรวจไปเจอกระสอบนั่นก็คือเป็นใคร
พี่เขยฮะคุณสมานเวชขลังฮะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็คือคนเดียวกันกับบ้านที่เขาไปตรวจสอบใน ลักษณะคือไปตรวจเจอแล้วพวกกระสอบอะไรด้วยหลังจากนั้นเขาก็เลยพาไปชี้จุดต่างๆซึ่ง
นี่ คนนี้ใช่ไหม่
ใช
คุณผู้ชมฮะไหนมีเพจลักษณะสภาพศพไหมตัวเก่าลองขึ้นคู่ขนานให้ดูหน่อยสิ เพราะมันจะมีข้อมูลว่ามันมีกระสอบคลุมหัว เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ภาพเก่านะตอนที่ไปเจอกระสอบ ภาพเก่านะฮะ
ครับ
แล้วตอนที่เจอบ้านพี่สมานพี่แกยั่วแกไม่อยากคุยอะไรทั้งสิ้นตำรวจก็เลยเค้นหนักเลยฮะว่าเอ้ากระสอบบ้านสมานเนี่ยซึ่งก็เป็นเขยเนี่ย ทำไมมาอยู่ที่นี่ จนล่าสุด เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็ได้คำตอบเมื่อสมานโดนจับและดูตอนพาไปทำแผนฮะ ทนแรงกดดันไม่ไหวตัดสินใจสารภาพกับตำรวจด้วยตนเองว่าผมลงมือฆ่าน้องเขยก็คือคุณโชคชนะ โดยวันนี้ตำรวจพาขึ้นรถฮะ ทางด้านนายสมานไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพมันจะมีบางช่วงบางตอนใช่ไหมเห็นบอกว่าเราพยายามจะถามนี่ตอนออกไปนี่ฮะ แล้วก็พามาชี้จุด คุณผู้ชมฮะไอ้อย่างนี้ยังไม่เท่าไหร่ไอ้ที่มันน่ากลัวที่สุดคือไหมบ้านเขาอยู่ติดกับคนตายคุณผู้ชมจำได้ไหมแล้วเขาทะเลาะกันด้วยเรื่องปมมรดกที่ดินเอาย่อๆแล้วกันวันนี้ตอนมาชี้จุดอะไม่น่าสยองเท่าไหร่ฮะแต่หลักฐานที่ช่อง8ได้มาสยองกว่าฮะ เพราะเราก็เขาไม่คุยกับเราหรอกเราไปถามพี่ตำรวจที่ไปจับมาเราก็ถามบอกว่าลุงสมานเนี่ยมันฆ่าพี่ตุลใช่ไหมพี่ดุลชื่อเล่นแกไปฆ่าพี่ดุลเนี่ยแล้วจากบ้านเนี่ยจนเจอศพมันก็ไกลมันไปยังไงเหรอพี่ตำรวจให้ดูวงจรปิดใส่ศพขนไปเลยนะฮะหลังฆ่าเสร็จใส่รถใช่ไหมรถพ่วงแทบออกไปแบบโต้งๆเลยฮะเปิดวงจรปิดครับ
พี่ดุล ใช่ฮะ ภาพกล้องวงจรปิดนะฮะวันที่ 27 ก็คือตรงกับวันที่พี่เขาหายไปก็คือพี่โชคชนะหรือพี่ดุลนี่แหละแกหายออกจากบ้านไปปรากฏว่าวันนั้นที่บอกแกไปงานศพใช่ไหมฮะแล้วภาพต่อมา
นี่ ขนอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่แกกลับจากงาน
แล้วรถสวนมาก็ไม่สังเกตว่าเป็นศพ โอ้โห ไหนไหนหยุดภาพนิดนึงดิเอาอะไรบังไว้ไหม
มีฮะก็คือเขาเอาศพเนี่ยลักษณะก็คือนอกจากเอากระสอบคลุมแล้วเขาเอาสแลนสีดำๆอ่ะ
โอ้โห
คลุมไว้อีกชั้นหนึ่งแล้วระหว่างทางที่มีการขับรถผ่านกล้อง
นี่เดี๋ยวดูหยุดนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
นี่
ให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งแสดงว่าพลางด้วยสแลน
ใช่
โอ้โหห่อมาอย่างนั้นเลยอ่ะ
นี่ฮะก็กล้องตัวนี้มันบันทึกภาพเอาไว้ได้ตอนประมาณ 9:49 น.หลังจากนั้นนะฮะนี่ภาพข้วา
โอ ย
แล้วเปิดซ้ายมือขอเป็นกล้องวงจรปิดมุมที่2ฮะเข้าใจว่าผ่านชุมชน แล้วก็คือเส้นทางที่เขาผ่านเนี่ยชุมชนทั้งนั้นฮะ
โอ้โหศพขนมาอย่างนี้เหมือนคดีอะไรนะไอ้ที่ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วที่ห่อศพมาใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์อะ
อ๋อไอ้แซนใช่ไหมฮะ
แซ น
กลางเมือง
อันนั้นคือหมิงหมิงใช่ไหม
ชายหมิงหมิงที่ว่าพันร่างด้วยผ้าห่มอะฮะ
หมิงหมิง อันนั้นใส่มอเตอร์ไซค์อีตาลุงนี่เอาใส่รถพ่วงข้างนะฮะ
ซาเล้ง แล้วก็ขดมาอย่างเงี้ยฮะ
นี่ฮะ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อมีอีกใช่ไหมนี่คือภาพที่มันชัดที่สุดตอนขนร่างออกมา
อันนี้ คือจังหวะไปทิ้ง 9:50 ฮะหลัง
ห่างจากจุดฆ่าไกลไหม
จริงๆประมาณสัก 8-10 กิโลเมตรจากบ้านที่เกิดเหตุนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็ไปอย่างเงี้ยหลังจากนั้นไม่นานฮะประมาณสักครึ่งชั่วโมงเข้าใจว่าแกก็คงไป เสร็จสับอะไรกับศพก็คือเอาไปซ่อนเรียบร้อยเอาไปทิ้งเอาไว้ตรงจุดนั้นแล้ว 10 โมงกับอีก32 นาทีกล้องวงจรปิดจะเห็นภาพก็คือแกขับรถกลับมาเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งฮะผมขอไปอีกมุมหนึ่ง ตัวที่3
มันห่อจนนึกว่าขยะเลยนะฮะแต่นั่นคือศพนะฮะ
ใช่
แล้วยังไงต่อ
10:32 นาทีฮะจะเป็นรถซาเล้งเปล่าและก็คือ
อ๋อทิ้งแล้ว
ทิ้งเสร็จแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ฮะ
แล้วคุณผู้ชมฮะที่โหดคือพี่แกตีเนียนไปคุยกับญาติคนตายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนวันนี้ทนแรงกดดันตำรวจไม่ไหวนะฮะและตำรวจเขาก็ไปหาเนี่ยฮะหลักฐานตอนทิ้งศพสุดท้ายแกก็เลยดิ้นไม่ออกฮะวันนี้ก็เลยภาพตอนไปทำแผนครับ เจ้าตัวเองก็บอกว่าตัวเองไม่พอใจเนื่องจากว่าการแบ่งมรดกของแม่ใช่ไหมเห็นบอกทำไมไปทะเลาะอะไรที่ดินมันคืออะไรไอ้
คือจริงๆก่อนหน้านี้มีเรื่องของที่ดินคือที่บอกว่าทะเลาะกันเรื่องการแบ่งมรดกที่ดินแล้วตัวของฝั่งพี่สมานคือเมียแกเป็นพี่สาวคนตายบอกติดต่อขอซื้อที่ดินฝั่งคนตายแต่คนตายไม่ยอมขายให้ปรากฏพอไม่ขายให้คนตายก็ไม่ได้พักอยู่ที่ดินตรงเนี้ยเขาบอกถ้าเองไม่ได้ใช้อะไรแล้วก็ขายไปเถอะสุดท้ายไม่ขายไม่ขายไม่ว่ามีการไล่ออกจากที่ดินด้วย
ใครไล่
ตัวของคนตายให้บอกเก็บของอะไรออกไปเพราะว่าที่ดินมันติดกันแล้วยังไม่ได้กั้นกำแพงพอคนตายไล่ฝั่งของคนก่อเหตุออกจากที่ดินแล้วเขาเลยบอกเขาโกรธแค้นแต่แค้นครั้งนั้นเนี่ยมันเหมือนผ่านมานานแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรจนวันที่เกิดเหตุเขาบอกเขาไปทำสวนอยู่ฝั่งของคนตายก็ไปช่วยงานศพตอนนั้นเจอกันที่งานศพก็ยังไม่มีเรื่องอะไรแต่พอกลับมาที่บ้านเขาอ้างว่ามันมีปากเสียงกันที่บ้านแล้วคนตายจะเอาไม้ไปไล่ตีเขาเขาก็เลยเอาไม้เนี่ยคือจอบฟาดทุบหัวกลับคืนจนกระทั่งคนตายเสียชีวิตนะฮะ
สรุปแล้วที่ว่ามีแผลที่หัวก็คือโดนจอบใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
และนี่คือตอนตำรวจถามไหนลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนหน่อยสิตอนตำรวจถามก่อนนะฮะตอนทำแผนฮะ
ต้องถามคุณแล้วแหละ มันต้องถามคุณแล้วแหละ พ่อมีอะไรจะพูดไหมพ่อ พ่อเรามีปัญหาอะไรกับเขาครับ มีอะไรจะพูดกับครอบครัวคนตายไหมพ่อ พ่อ
ชมครับหลังจากนั้นเขาคุมตัวกลับไปยังโรงพักทีมงานก็ถามอีกว่าสมานมีอะไรจะคุยไหมพอถึงโรงพักก็ไม่คุยอีกใช่ไหม ภาพตอนไปถึงโรงพักฮะ ประเด็นก็คือว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะคนที่น่าจะให้คำตอบได้ดีที่สุดคือมัน นี่
พ่ออยากพูดอะไรหรือขอโทษอะไรไหมคะพ่อ
พ่อ
พ่ออยากขอโทษอะไรน้องไหมคะพ่อที่เราทำแบบ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับผมขออนุญาตครับ
มันเป็นเรื่องที่ดินใช่ไหมพ่อที่เรา
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับ
พ่อ ต้องพามาเข้าห้องเดิม
คุณผู้ชมครับไม่ได้ตอบอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าอย่างนี้ฮะคือทางตำรวจเองมันจะมีภาพตอนที่วันนี้เห็นบอกว่าพอคุมตัวเสร็จเขาเอาสมานกลับมาที่สภ.หนองม่วงไข่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้ทางรองผู้บัญชาการภาค 5 พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวีเดี๋ยวดูภาพตอนนั่งสอบหน่อยนะฮะก็เลยสอบถามลุงสมานว่าลุงสมานเกิดอะไรขึ้นลุงสมานเองอันนี้ยอมเล่ากับทางด้านของท่านรองแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่มันมัดเลยคืออย่างนี้ฮะกระบะ เห็นบอกเลยรถที่ขนศพมันไปเจอคราบเลือดมันก็เลยทำให้ลุงเนี่ยดิ้นไม่หลุดนะฮะกระสอบป่านอีกเหมือนกันที่บ้านลุงคุณผู้ชมฮะแล้วไหนจะเป็นจอบอีกถูกไหมฮะล่าสุดเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดพลตำรวจตรีวิชนบอกว่ามันมาจากเรื่องที่ดินเลยลองฟังเสียงทางด้านท่านรองให้สัมภาษณ์หน่อยฮะ
อืม อืม
ซึ่งศาลก็ได้อนุมัตินะครับหมายจับจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาก็คือนะครับนายสมานนะครับ ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่เขยของผู้ตายนะครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของเรื่องของการสอบสวนนะครับ ซึ่งรายละเอียดในคดีเนี่ยนะครับ สาเหตุนะครับตอน เบื้องต้นเนี่ยที่เราพบศพนะครับจากการสอบสวนพยานนะครับแวดล้อมทั้งญาติผู้ตายเองแล้วก็พยานใน หมู่บ้านนะครับก็ทำให้เราทราบว่าประเด็นของเรื่องของ สาเหตุส่วนตัวเรื่องความโกรธเคืองกันกับเครือญาตินะครับซึ่งเราก็สืบทราบว่ามีสาเหตุ
ประมาณนี้แหละ